สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาพละศึกษา ก่อนที่นักเรียนจะเรียนวิชาพละศึกษา นักเรียนจะต้องอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ การอบอุ่นร่างกายจะทำให้นักเรียน มีความพร้อม ในของกล้ามเนื้อ แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนต่างๆเพื่อพร้อมในการทำกิจกรรมโอเคไหมครับ การอบอุ่นร่างกายท่าที่1คือการกระโดดตบให้นักเรียนกระโดดตบ10 ครั้ง เตรียมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วให้เรียนยืนตรงนะครับ อบอุ่นร่างกายท่าที่2นะครับจะเป็นการหมุนคอนะครับให้นักเรียนหมุนคอ10 ครั้งนะครับ เตรียม เริ่ม 1 2 3 4พอเรียนหมุน5แล้วก็กลับ5นะครับ 1 2 3 4 5พอเสร็จแล้วยืนตรงนะครับ อบอุ่นร่างกายท่าที่3นะครับในการ หมุนหัวไหล่นะครับให้นักเรียนแยกเท้าซ้ายเตรียม10 ครั้งนะครับ เริ่ม1 2 3 4 5หมุนกลับครับ6 7 8 9 10เสร็จแล้วยืนตรงนะครับ การอบอุ่นร่างกายท่าที่4นะครับท่าหมุนเอวนะครับให้เรียนหมุนเอว10 ครั้ง เตรียม เริ่ม 1 2 3 4พอครบ5เปลี่ยนข้างครับ5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วยืนตรงนะครับอุ่นร่างกายท่าที่5เป็นการอบอุ่นร่างกายในการ ก้มและสลับทำ10 ครั้งนะครับ เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วให้เรียนยืนตรงนะครับ อุ่นร่างกายท่าที่6เป็นการอบอุ่นร่างกายวิ่งจ็อกอยู่กับที่ ให้เรียนทำ20 ครั้งนะครับ เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20เสร็จแล้วให้เรียนตรงนะครับนักเรียนก็อบอุ่นร่างกายครบ6ท่าแล้วหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำท่ากายบริหารหรืออบอุ่นร่างกายที่ครูสอนในคลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนทักษะการทำท่าสะพานโค้งนะครับ การทำท่าสะพานโค้งเนี่ยบางคนอาจจะได้ยินชื่อก็รู้จัก บางคนอาจจะเคยทำมาแล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีเนี้ยการทำท่าสะพานโค้งเนี่ยมันก็ อาจจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยทำการทำนะครับ มันจะต้องใช้ความยืดหยุ่นของร่างกาย ความอ่อนตัว เวลาทำนักเรียนจะต้องยกตัวขึ้นจากพื้นเห็นไหมมันก็ใช้แรงดันแล้วแต่บางคนครับเดี๋ยวเราก็จะครูก็จะอธิบายขั้นตอนและสาธิตให้เรียนดูนะครับ ต่อไปนะครับครูก็จะอธิบายขั้นตอนและการสาธิตการทำสะพานโค้งท่านอนนะครับนักเรียนดูนะครับ เชิญผู้ช่วยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนนอนเท้าชิดครับเท้าชิดมือวางไว้ข้างลำตัวอันนี้นะครับท่าแรก ต่อไปเป็นอันที่สองนะครับ ให้นักเรียนตั้งเข่าขึ้น ให้เรียนตั้งเข่าขึ้นนะครับ พร้อมกับเอามือมาไว้ระดับหูฝ่ามือสัมผัสพื้น อันนี้นะครับฝ่ามือสัมผัสพื้นแบบนี้นะครับไม่ใช่ไปวางแบบนี้นะวางนะตรงนี้ วางสองข้างนักเรียนอย่ามาวางแบบนี้นะ ถ้าแบบนี้มันไม่มีแรงคือไม่มีแรงดันวางที่ถูก อันนี้นะครับ ในจังหวะเวลาทำนักเรียนก็ใช้ เท้ากับฝ่ามือยกตัวขึ้นนะครับ พร้อมกับเงยหน้ามองพื้นดูนะครับเอาเริ่มครับ เห็นไหมอันนี้เป็นสะพานโค้งนะครับ อันนี้คือเงยหน้ามองพื้น อันนี้คือขั้นตอนถูกต้องนะครับ ลงครับ ดูนะครับ ต่อไปนะครับ แบบ2นะครับ คือสะพานโค้งแบบยืน นี่เป็นท่าสะพานโค้งแบบยืนนะครับให้นักเรียนยืนเตรียมพร้อมนะครับ เสร็จแล้วเรียนชูมือครับ แล้วเรียนเอนตัวด้านหลังเนี่ยเอนตัวด้านหลังก็แดะมาข้างหลังแล้วให้จนฝ่ามือจะสัมผัสพื้น นี่จะยากหน่อยครับดูนะครับเริ่มครับ ค่อยๆครับตามองที่บอกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือสะพานโค้งนะครับ ถ้านับจริงๆคือนับถึง10แต่นี่ให้สังเกตดูเดี๋ยวดูขึ้นนะครับ อาการขึ้นเอาเริ่มครับ
Oh no!
นี่คือการขึ้นนะครับ นักเรียนก็ดูคลิปวิดีโอที่ครู สอนไปแล้ว นักเรียนคนไหน ที่กลับไปบ้านก็สามารถฝึกปฏิบัติ แต่เวลาเรียนทำเองครูแนะนำให้ทำท่าเดียวนะครับคือท่านอน แต่ท่ายืนเนี่ยอันตราย เดี๋ยวคนไม่เป็นลงไปแล้วจะอาจเกิดอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำท่าแรกครับคือท่านอนครับสำหรับคนไหนที่อยากจะฝึกต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับ การถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือข้องใจอะไร เดี๋ยวเข้าไปถามครูในห้อง แต่ก่อนอื่นขอ กดไลค์กดติดตาม กดไลค์ให้ครูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ